สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือการประกาศผลรางวัลระดับชาติ
อ๋อ รางวัลสำหรับบุคลากรสายสนับสนุนหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นรางวัลบุคลากรสายสนับสนุนดีเด่นแห่งชาติ
หรือที่ประชุมสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ค่ะ การมอบรางวัลนี้ถือเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ เป็นการยกย่องคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมหาวิทยาลัยจริง
ครับผม และที่น่ายินดีมากๆสำหรับสถาบันเทคโนโลยีที่เราพูดถึงเนี่ย ก็คือมีบุคลากรได้รับรางวัลชนะเลิศด้วย
ๆ โห ใครคะเนี่ย
คุณหลิมครับ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคลากรดีเด่น ด้านสร้างสรรค์นวัตกรรมครับ
โห ด้านสร้างสรรค์นวัตกรรมเลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมากคือ ปกติเราอาจจะนึกว่านวัตกรรมต้องมาจากสายวิชาการ นักวิจัยอาจารย์อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ
แต่การมีรางวัลด้านนี้ให้สายสนับสนุนด้วยเนี่ย มันสะท้อนว่าจริง ๆ แล้วนวัตกรรมเกิดได้จากทุกคนในองค์กรเลยนะคะ
จริงด้วยครับ แล้วกระบวนการคัดเลือกนี่ก็ไม่ธรรมดาเลย
ยังไงคะ
คือไม่ใช่แค่ส่งเอกสารนะครับ มีคณะอนุกรรมการลงพื้นที่มาสัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์เพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร แล้วก็คนที่ได้ใช้ผลงานนวัตกรรมของคุณหลิมจริง ๆ ด้วย
อ๋อ แสดงว่าต้องประเมินกันรอบด้านมาก
แบบนี้ก็มั่นใจได้ว่าผลงานของคุณหลิมต้องเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับจริง ๆ ไม่ใช่แค่เขียนนำเสนอสวย
ๆ เห็นว่ามีการพูดถึงความมุ่งมั่นความทุ่มเทของคุณหลิมด้วยนะคะ
ๆ ก็คงต้องทุ่มเทน่าดูแหละค่ะ กว่าจะได้นวัตกรรมออกมา แล้วก็ยังต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกที่เข้มข้นขนาดนี้
แล้วตัวรางวัลนี่สิครับ พิเศษมากๆเลย
คะ เป็นอะไรล่ะคะ
เป็นโล่รางวัลพระราชทานครับ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โอ้โห พระราชทานเลยเหรอครับ ใช่ครับ พร้อมกับเข็มปกบทอง แล้วก็เกียรติบัตรด้วย ถือเป็นเกียรติสูงสุดเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ จริง ๆ รางวัลของปขมทนี่มีกี่ด้านนะคะ เหมือนจะไม่ได้มีแค่ด้านนวัตกรรมอย่างเดียว
อ๋อครับครับ มีทั้งหมด 5 ด้านครับ มีด้านบริหารดีเด่น
ค่ะ
ด้านบริการดีเด่น
ค่ะ
ด้านวิชาชีพดีเด่น
อือฮึ
แล้วก็ด้านสร้างสรรค์นวัตกรรมที่คุณลิมได้นี่แหละครับ
อืม แล้วก็มีด้านลูกจ้างดีเด่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครบ 5 ด้านพอดี
ค่ะ การแบ่งประเภทแบบนี้ก็ดีนะคะทำให้ครอบคลุมบุคลากรในหลาย ๆ บทบาทหน้าที่เลย
แล้วถ้ามองภาพรวมของมหาวิทยาลัยมหิดลเองนะครับ ปีนี้ถือว่าผลงานดีมากเลย
ค่ะ มีคนอื่นได้อีกเหรอคะ
มีครับ นอกจากคุณหลิมที่ได้รางวัลชนะเลิศด้านนวัตกรรมแล้วเนี่ยยังมีอาจารย์นิมิตจากหน่วยงาน GJ
อ๋อค่ะ
ท่านได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง ด้านบริหารดีเด่นด้วยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ได้ทั้งนวัตกรรมทั้งบริหาร แสดงว่าบุคลากรของมหิดลนี้เก่งๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับผม เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆครับ
แล้วพิธีมอบโล่พระราชทานนี้จะมีขึ้นเมื่อไหร่คะ
จะมีขึ้นวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับ ที่โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค
โอ้ในงานประชุมวิชาการระดับชาติของปขมทประจำปีพอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นเวทีใหญ่ระดับประเทศเลยทีเดียว
ค่ะ ก็นับเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ไม่ใช่แค่ของคุณหลิมหรืออาจารย์นิมิตเท่านั้น แต่รวมถึงหน่วยงานต้นสังกัดด้วย ทั้งสาขาหุ่นจำลอง
แล้วก็เป็นความภูมิใจของมหาวิทยาลัยโดยรวมด้วยนะครับ ที่บุคลากรได้รับการยอมรับในระดับประเทศแบบนี้
ใช่เลยค่ะ
พอฟังเรื่องนี้แล้วก็น่าคิดนะครับว่า การที่มีรางวัล มีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรสายสนับสนุนแบบนี้ มันสำคัญยังไงบ้าง
มันช่วยเรื่องขวัญกำลังใจได้เยอะเลยนะคะทำให้รู้สึกว่างานที่ทำมีคนมองเห็นคุณค่า
ครับ แล้วมันน่าจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนสถาบันโดยรวมด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ เพราะทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนามหาวิทยาลัย พอมีกำลังใจก็อยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ มากขึ้น
แล้วถ้าเรามองไปไกลกว่านั้นล่ะครับ
คะ หมายถึงยังไงคะ
คือถ้าทุกองค์กรเลย ไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยนะ สามารถส่งเสริมให้ทุกคนไม่ว่าจะสายงานไหน ระดับไหน กล้าคิด กล้าทำกล้าเสนอไอเดียใหม่
คือมองเห็นคุณค่าของนวัตกรรมหรือความคิดสร้างสรรค์จากทุกคนจริง
ๆ ใช่ครับ ไม่มีการแบ่งว่า อันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายวิจัย อันนี้เป็นหน้าที่ของอะไรแบบนี้
ๆ ถ้าทำได้อย่างนั้นจริง ๆ ศักยภาพในการพัฒนาองค์กรมันคงก้าวกระโดดไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ
นั่นสิครับ น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า เราจะไปถึงจุดนั้นกันได้ยังไง